ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับราชันมังกรราชบุรี FC ครับทำการเปิดตัวทางฝั่งของ2ผู้เล่นต่างชาติ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับได้ฤกษ์เปิดตัวโค้ชคนใหม่ชาวสเปนรอมพูดริเออร์ครับประกาศเปิดตัววิกเตอร์คาโดโซกองหลังจากบีจีปทุม สมุทรปราการซิตี้ครับประกาศคว้าตัวดาวรุ่งจากบีจีปทุมและเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับได้เซ็นสัญญาถาวรกับกิติพงศ์บัวทองจากสโมสรลำพูนเข้าไปเสริมทัพมาอัปเดตข่าวสารของช่วงที่ 2 วันนี้ครับกับประจำวันที่ 8 เดือนกรกฎาคมไปพร้อมกับเบสลี่แฟมิลี่กันเลยครับเราขยับประเด็นแรกกันก่อนครับไปเริ่มต้นกันที่ทางฝั่งของทางด้านราชบุรี FC กันหน่อยครับได้ฤกษ์เปิดตัว2ผู้เล่นต่างชาติโดยคนแรกกันก่อนครับอย่างทางด้านโมฮัมเหม็ดมาราก็จะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ครับของครอบครัวราชันมังกรอย่างเป็นทางการเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านโมฮัมเหม็ดมารานั้นครับเล่นอยู่ในระดับฟุตบอลของทางด้านประเทศฝรั่งเศสครับเคยผ่านประสบการณ์ในลีกเดือกของฝรั่งเศสมาแล้วครับและก็เคยค้าแข่งกับสโมสรอย่างทางด้านรองริยองปารีส FC เอวิยอง FC มาตีสสตาร์ดบริโอชินส่วนสโมสรล่าสุดครับกับสโมสรอย่างทางด้าน EFC 83 ครับทีมในลีกกลางของประเทศฝรั่งเศสเลยครับและสำหรับผลงานในระดับชาติของทางด้านโมฮัมเหม็ดมาลานั้นครับเคยมีชื่อติดทีมชาติกินีชุดใหญ่มาแล้วทั้ง 3 เกมครับโดยทางฝั่งของทางด้านมาลานั้นครับก็จะเข้ามาช่วยยกระดับราชมังกรราชบุรี FC ครับสู้ศึกไทยลีกในฤดูกาล 2024 ด้วยกันเลยครับส่วนขนาดคนที่ 2 ครับอย่างทางฝั่งของทางด้านเยสเซอร์บันเดครับมาจากประเทศฝรั่งเศสเช่นกันครับโดยได้บรรลุข้อตกลงกับราชมังกรก็จะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัวราชมังกรเตรียมที่จะลุยศึกไทยลีกในฤดูกาล 2024 เช่นกันเลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางฝั่งของทางด้านเยสเซอร์บันเดนั้นครับซีซั่นที่ผ่านมาครับลงเล่นในลีกเดือของฝรั่งเศสกับสโมสรอย่างทางด้านราวาลงสนามช่วยทีมไปทั้งหมด 31 นัดทำไปได้ 1 ประตูเลยครับและสำหรับทางฝั่งของทางด้านเยสเซอร์บันเดนั้นครับยังมีชื่อติดทีมชาติกินีมาเลยครับทำศึกบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนแอฟริกาอีกด้วยครับก่อนที่จะเลือกเล่นให้กับราชบุรี FC ในเวทีไทยลีกในฤดูกาลหน้าครับที่จะเปิดฉากขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้เลยครับ ข่าวสารต่อไปครับขยับไปตอนที่ทางฝั่งของทางด้านสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดกันหน่อยครับอดีตแชมป์ไทยลีก1สมัยครับได้ประกาศแต่งตั้งชาบิโบโรเข้าไปทำหน้าที่กุนซือคนใหม่ครับในฤดูกาลหน้าเลยครับและอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านโค้ชชาบิโบโรนั้นครับในวัย 49 ปีครับเป็นอดีตนักเตะเยาวชนของบาร์เซโลนาในระหว่างปี 1988 จนถึง 1993 ครับและยังเคยติดทีมชาติสเปนมาแล้วครับอยู่ 18 ปีอยู่ 19 ปีมาแล้วเช่นกันโดยก่อนหน้านี้ครับเคยเป็นผู้ช่วยโค้ชของทางด้านสโมสรบีจีปทุมในเมื่อปี 2017 จนถึงปี 2018 และนอกจากนี้ครับทางด้านชาบิโบโรนั้นครับยังเป็นกุนซือชาวสเปนคนแรกของสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดอีกด้วยเลยครับ และสำหรับทางฝั่งของทางด้านโค้ชชาบิโบโรนั้นครับเริ่มต้นเส้นทางโค้ชในวัย 39 ปีครับได้รับตำแหน่งโค้ชและนักเตะที่สโมสรอย่างทางด้านวิซ่าแอปแกลเมื่อปี 2014 ก่อนที่จะเข้ารับตำแหน่งผู้ช่วยโค้ชที่ BG และล่าสุดเมื่อฤดูกาล 2022 ครับเป็นกุนซือราชบุรี FC ครับพาทีมแข่งขันร่วมทุกรายการ 35 นัดชนะไป 14 เสมอไป 11 แพ้ไป 10 ยิงไปได้ 46 เสียไป 35 ประตูจบอันดับที่ 8 ของตารางเลยครับ จากนั้นครับขยับไปต่อที่ทางฝั่งของทางด้านลำพูนกันหน่อยครับไปซ้อมอยู่หลายวันครับได้ฤกษ์เปิดตัวสักทีครับเมื่อได้ประกาศเปิดตัววิคเตอร์คาโดโซประกันหลังชาวบราซิลครับจากสโมสรบีจีปทุมโดยสัญญายืมตัวครับเข้าไปร่วมทีมในฤดูกาลหน้าเลยครับโดยในรับเลือดเซมบ้านั้นครับในวัย 34 ปีครับส่วนสูง 194 เซนติเมตรครับลงเล่นได้กับทัพเดอะแรบบิทในฤดูกาลล่าสุดครับไปทั้งหมดรวมทุกรายการ 18 นัดยิงไป 4 ประตู ก่อนจะย้ายเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ครับของทางด้านลำพูนและจะได้ร่วมงานกับอเล็กซานเดร์กามาอีกครั้งหลังเคยร่วมงานกันมาแล้วครับสมัยที่กามาคุมสิงห์เชียงรายเมื่อปี 2018 และก็อยู่ในชุดคว้าแชมป์เอฟเอคัพและลีกคัพในปีดังกล่าวอีกด้วยเลยครับและโดยทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านวิกเตอร์คาร์โดโซนั้นครับย้ายมาจากลีกในบ้านเกิดที่ประเทศบราซิลครับเข้าไปค้าแข้งในประเทศไทยครั้งแรกกับอุบล UMT เมื่อปี 2015 จนถึงปี 2017 หลังจากนั้นครับในปี 2018 ครับจะย้ายเข้าร่วมทีมสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดจนมีส่วนพาทีมคว้าแชมป์บอลถ้วยทั้ง 3 รายการตั้งแต่ด้าน FA ครับลีกคัพและไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพเลยครับและหลังจากนั้นครับในปี 2019 ครับก็ย้ายไปอยู่กับทางด้าน PTT ระยองก่อนที่ในปี 2020 ครับจะย้ายไปอยู่กับ BG ปทุมและก็อยู่ในชุดคว้าแชมป์ไทยลีกครับหนึ่งสมัยแรกของสโมสรต่อด้วยในฤดูกาล 2020 และต่อมาครับในฤดูกาล 2022 ครับก็ได้ถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางด้านสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดอีกคำรบและก็ได้กลับมา BG เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาจนกระทั่งในฤดูกาลนี้ครับถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางด้านลำพูนวอริเออร์ทีมดังจากภาคเหนือเป็นทีมที่ 2 ของเจ้าตัวเลยครับประเด็นข่าวสารต่อไปครับขยับไปเก็บตกกันที่ตลาดซื้อขายของฟุตบอลไทยลีก2กันหน่อยครับไปเริ่มต้นกันที่สมุทรปราการซิตี้เมื่อล่าสุดครับได้ทำการปิดดิวดาวรุ่งของ BG ปทุมครับอย่างทางด้านศุภศักดิ์สารีพีครับมิดฟิลด์ริมเส้นฝั่งซ้ายจาก BG เข้าไปร่วมทีมในฤดูกาลหน้าเลยครับและทางฝั่งของทางด้านเจ้าแฮมนั้นครับหรือทางฝั่งของทางด้านศุภศักดิ์ครับในวัย 24 ปีครับเป็นผลผลิตจากคาร์มีของทัพเดอะแรบบิทโดยเคยอยู่ในชุดคว้าแชมป์ประวัติศาสตร์ในไทยลีกในฤดูกาล 2020 และส่วนผลงานในฤดูกาลล่าสุดครับในช่วงแรกๆครับถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับสิงห์เชียงรายแต่ไม่ได้ลงแม้แต่เกมเดียวครับจนในช่วงเลกที่ 2 นั้นครับก็ได้ยืมตัวไปอยู่กับทางด้านจันทบุรี FC ครับที่มีโค้ชบอยสุภชัยคมศิลป์ครับเป็นกุนซือโดยทางฝั่งของทางด้านศุภศักดิ์นั้นครับก็ได้ลงเล่นในศึกไทยลีกไปทั้งหมด 4 นัด 61 นาทีครับกระทั่งล่าสุดก็ได้เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของทัพเคียสมุทรสมุทรปราการซิตี้ในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนั่นเองเลยครับ และสำหรับทางฝั่งของทางด้านศุภศักดิ์สารีพีนั้นครับเคยผ่านการค้าแข่งกับสโมสรอย่างทางด้านเชียงใหม่ FC สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดและจันทบุรี FC ครับในสัญญายืมตัวจาก BG ปทุมนะครับขยับไปตอนที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้กันหน่อยครับอย่างทางด้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับทีมในศึกบอลไทยลีก2ครับได้ประกาศเซ็นสัญญาถาวรกับทางฝั่งของทางด้านกิติพงศ์บัวทองครับเบ็คขวาจากลำพูนกลับไปช่วยทีมในฤดูกาลหน้าเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านเจ้าเจนั้นครับในวัย 31 ปีครับทำผลงานในฤดูกาลล่าสุดครับในช่วงแรกๆลงเล่นให้กับลำพูนไปก่อนครับรวมทุกรายการ 6 นัดก่อนที่ในช่วงเลกที่ 2 นั้นครับจะย้ายไปอยู่กับเชียงใหม่ยูไนเต็ดได้ลงเล่นรวมทุกรายการครับไปทั้งหมด 17 นัดทำไป1แอสซิสต์ก่อนที่จะกลับมาอยู่กับทีมต่อในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนะครับและสำหรับทางฝั่งของทางด้านกิติพงศ์บัวทองนั้นครับผ่านการค้าแข่งมาแล้วทั้งสโมสรเชียงรายซิตี้พะเยา FC น่าน FC ระนองยูไนเต็ดและพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีก2ครับและก็มีส่วนพาลำพูนบริเออร์นั้นครับคว้าแชมป์ไทยลีก2ในฤดูกาล 2021 ได้อีกด้วยเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ